Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 การงานอาชีพ
มารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ บิดามารดาหรือผู้ปกครองเป็นผู้มีพระคุณ เพราะท่านให้กำเนิดและเฝ้าเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี ดังนั้นเราจึงต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อท่านด้วยการเคารพเชื่อฟังและดูแลท่านในโอกาสต่างๆ ดังนี้นะครับ ต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองเมื่อกลับจากที่ทำงานด้วยรอยยิ้ม ช่วยนำสิ่งของที่ท่านถือมาไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย และยกแก้วน้ำใส่น้ำดื่มไปให้ท่านดื่มดับกระหาย ดูแลผู้ปกครองเมื่อยามท่านเจ็บป่วย เช่น ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดตัวให้ท่านเมื่อท่านเป็นไข้ ยกอาหาร น้ำ และยามาให้ท่านรับประทาน ตักอาหารป้อนให้ท่าน เป็นต้น แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองด้วยการช่วยทำงานบ้านตามกำลังและความสามารถ เช่น ช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน ช่วยจัดโต๊ะอาหาร ช่วยประกอบอาหาร ช่วยล้างจานชาม ช่วยพับเสื้อผ้า เป็นต้นนะครับ